สวัสดีค่ะพบกับสโมเพชรยนต์นะ วันนี้นำเสนอเลย คันนี้เข้ามาเพิ่มแล้วสำหรับคันนี้ค่ะ Isuzu Dmax Hilander 1.9 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการค่ะ คันนี้เป็นปี 20 สีบรอนซ์เงินไม่พอนะ ได้หลังคาคลิบอยไปใช้ด้วย คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 เท่านั้นเอง ท่านใดสนใจทักหาสโมด่วนได้เลยนะ สนใจเอารถไปใช้ในส่วนตัวค่ะ หรือธุรกิจส่วนตัวใช้งานส่วนตัวคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วบอกเลยว่าใหม่กริบราคาเพชรยนต์ขายเพียง 599,000 นั่นเอง ท่านใดสนใจนะทักหาสโมได้เลย เอาไปใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสภาพใหม่กริบไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มใดๆนะคะ ล้อนะเป็นได้ Dunlop เป็นตัว R18 ไซส์ 18 เลย ท่านใดสนใจนะ บอกเลยว่าหลังคาคลิบอยยังใช้งานได้และสมบูรณ์ด้วย รับรองว่าไม่รั่วแน่นอนค่ะ มาเดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าภายในมีออปชันอะไรแต่ว่าบอกเลยค่ะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์และ100%ท่านใดสนใจนะ อยากได้คันนี้นะทักหาสโมได้เลยหรือปรึกษาค่ะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ทักหาได้เลยมาเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าด้านในมีออปชันอะไรให้ใช้กันบ้างนะคะ แค่ภายนอกก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้ว รถกระบะราคา 599,000เท่านั้นเอง ภายในค่ะ ด้านในเป็นหนังนะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าปรับพับได้ด้วยนะสำหรับนี้เลย บอกเลยค่ะว่าฟังก์ชันมาคุ้มราคาแน่นอน ระบบความปลอดภัยก็มีมานะ Start Stop System กันลื่นไถลมีมาด้วย แถมปรับไฟหน้าได้ด้วยนะ ปรับด้วยตัวเองเลย คันนี้ค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ ออปชันมาเต็ม พวงมาลัยได้เป็น Multi Function แล้วเรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้นะ แล้วก็ Android ได้เรียบร้อยค่ะ หน้าจอทัชสกรีนใหญ่ขนาดนี้เลยสะดวกสบายเลย แอร์เป็นตัว control เกียร์ออโต้นะ ตอนนี้เป็นเบรกมือแล้วเบาะหนัง ทั้งหมดเป็นเบาะหนังสไตล์แบบอบกระชับเลยตามสไตล์ของอีซูซุของตัว Hilander คันนี้เลยเป็นเครื่องยนต์ 1.9 และเกียร์ออโต้นะ มาดูค่ะในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้าง ก็กว้างนะ แล้วก็ขึ้นลงสะดวกสบายเลยสำหรับ Isuzu ตัวนี้ค่ะ คันนี้เป็นคันที่ราคาดีนะ รถหน่วยงานที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลย ดูเลยค่ะว่าเบาะหนังสภาพไง ยังตึงเลยกริบเลย แล้วก็ไม่มีริ้วรอยใด ๆ ค่ะ เบาะหนังนะคะ แล้วก็อบกระชับค่อนข้างดีนะสำหรับอีซูซุคันนี้เขาทำดีไซน์เบาะมาดีค่ะ แล้วก็ขึ้นลงง่ายได้สะดวกแอร์ด้านหลังไม่ได้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวร้อนนะ คันนี้สะดวกสบายแน่นอนแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาคือได้หลังคาคลิบอยคันนี้ไปเลยค่ะ โดยเพชรยนต์ขายราคานะ รวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ 599,000 ท่านใดสนใจค่ะ ซื้อรถไปใช้แล้วมีหลังคานะคะ ไม่ต้องกลัวเปียกค่ะ ใช้งานได้เต็มที่เอาไปใช้งานได้สมบูรณ์เลย เอาไปแล้วใช้งานได้ทันทีไม่ต้องวุ่นวายไปติดตั้งเพิ่มค่ะ ต้องคันนี้เลยค่ะรถหน่วยงานปลดประจำการนะ เข้ามาแล้วอีซูซุคันนี้ค่ะ ติดต่อสโมได้เลยนะ หรือว่านัด test ได้ค่ะ สนใจทักหาดูรายละเอียดรถก่อนได้เลย มาที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 ค่ะ หรือติดต่อได้ที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวสมโออ่ะจะลงอัปเดตเกี่ยวกับรถกระบะนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องรถกระบะมือสองของสมโอด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ